สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกที่มาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะพาไปดูพ่อหนุ่มเห่อไอดีพันห้าถ้าใครเข้ามาดูแล้วไม่ยอมกดไลค์พี่ขอให้แม่ไม่ให้ตังค์ไปเติมเกมนะน้องนะ เอ้าสไลด์ติดหัว
จำคลิปนั้นที่พี่แปมลงได้ไหม
อ๋อคลิปที่แบบคนดูดูเยอะๆกดไลค์เยอะๆหรอ
พี่แปมดูดูชุดชุดนี้ก็มีเฮ้ยคุ้มจัด
อ๋อคลิปที่ว่าเราไปซื้อไอดีมาพันห้าอ่ะหรอน้อง
พันห้าแต่แบบสามหมื่นนะราคาสามหมื่นเออ
เออ
คุ้มเกิน
อันนี้เองจะเปิดอะไรให้พี่ดูเนี่ย
เนี่ยเนี่ยชุดนี้ก็มีเฮ้ยชุดนี้ก็มีสวยกางเกงปีกนกก็มีเหรอวะเฮ้ยตึงเกิน
อ๋อคือคือคือจะมาเปิดอวดว่างั้น โอ
เกิน้
ชุดนักบอลกางเกงปีกนกแค่นี้ทำเป็นอวด
นี่ พี่แปมดูดิมาเฟียตรงมาเฟีย
เออชุดชุดนี้พี่ไม่มีว่ะชุดเนี้ยแต่ว่าเองไม่ต้องอวดหรอกน้อง
มาเฟีย
ขนาดไอดีพี่อ่ะหกแสนพี่ยังไม่อยากจะอวดเลย
แต่ผมยังแบบไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อไหมอันนี้ก็ยังเป็นชื่อคนที่แบบอันนั้นไหม
เอางี้เอางี้เอางี้พี่ท้าเองเลยมาหนึ่งหนึ่งกับพี่สาม win ถ้าเองชนะพี่ได้สาม win พี่จะส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้เลย แล้วก็ไม่ต้องเอามาอวดอีกนะครับภาษาไอดีพันห้าครับไอดีหกแสนอย่างพี่ยังไม่อวดเลยไอ้น้อง
หกแสนแต่ฝีมือแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กอันนี้ก็ไม่เอา
อ่าเข้าเกมครับเข้าเกมครับอย่างเงี้ยพี่เข้าเกมแป๊บไอ้น้องอวดเก่งอย่างเงี้ย ไอดีแพงไอดีถูกไม่เกี่ยวนะครับผมขอแค่แบบว่าเราเล่นเพื่อความสนุกก็พอนะครับคนดูแต่ว่าไอ้ลูก้ามันเห่อเกินไปไงไอดีแค่พันห้าไปอ่านคอมเมนต์คนดูย้องมาว่าคุ้มคุ้มคุ้มนี่คือแบบเห่อเลยนะ
ไม่หรอ เอาก็ก็มันก็คุ้มอะครับทำไมหรอมัน
พี่อะของของพี่ยังไม่อยากจะอวดเลยอะครับชุดออร์แกนิกกางเกงพี่ตูนหัวนินจารวมๆชุดนี้ก็ประมาณเจ็ดหมื่นเพชรนะพี่ยังไม่อวดเลย
อันนี้คิดว่าแบบเจ็ดหมื่นเพชรแล้วตึงหรอไม่ได้เท่าไหร่นะ
มันอยู่ที่คนเล่นครับไอ้น้องมันอยู่ที่คนถือปืนไปครับตึงไม่ตึงอะเออ
เฮ้ยหมัดหมัดนักร้องก็มีอ่ะอุ้ยหัวคาบุกิก็มีนะทำไมหรอ
โอ้หัวคาบูไก่ใครก็มีครับมันไม่แลหรอกครับผมอย่าอวด
มีหรือเปล่า
ไม่ต้องอวด
อุ้ยมีปัญญาแต่อัดตัว
สามวินนะใครยิงได้สามวินกว่าคนนั้นชนะนะครับ
มีปัญญาแต่อัดตัว
มาดิแตก
ปัญญากรด
โอี้ยใจไม่ใหญ่นี่หว่าพี่พี่พี่ดูครับดูเนี่ยท่ากระปอมยักษ์หมื่นห้ามีหรือเปล่า
อ๋อซัมซุงยืนรอ
ยืนรอนะครับเขาเขาเรียกว่าเต้นรอครับผมเขาต่อเขาเรียกว่าต่อให้น้องหมดแล้วนะ
ไม่ได้ตึงหรอกมีฝีมือนั่นโอ้ยิงแต่ตัวสภาพ
มันหมดยุคยิงหัวแล้วครับคนดูคนดูเขารู้ครับว่ายุคสมัยยิงหัวมันหมดแล้ว ยุคต่อไปนั้นมันคือยุคแป๋มวัดดวงเรียบร้อยจัดไปหนึ่งคิว
โอ้อัดตัวสภาพ
พร้อมกับท่าสกาหมื่นห้าคนมีเขาไม่ค่อยอยากจะอวดเท่าไหร่หรอกครับคนมีจริงอ่ะเออ
ว่าไงครับ ปักปักปักธงผมก็มีครับโทษที
อุ้ยลองลองไอดีพันห้าถ้ามีปักธงก็เวอร์เกินแล้วครับแม่ค้าโง่มาขายเองนะครับนั่นเขาหลอกมาขายอะไรอย่างนั้นน่ะปักธงเซิร์ฟอินโดหรือเปล่านั่นน่ะเออ
เออ อุ้ย ก็ดูเอาครับ ผมมีลูกซองควงสีเขียวอะทำไมหรอลูกซองที่คนอยากได้มากที่สุดอะครับ
โอ้โห ซองสีเขียวมันสแต็กกากครับคนดูเขารู้ว่าสแต็กกากพี่ก็มีเนาะ
ก็ดูเสียงหมัดผมไว้แล้วกันเสียงหมัดสวรรค์หมัดหมื่นห้าอุ้ยแพงเกินหมัดสวยจริงคนดู ติ
มาสวยมาสวยซื้อซื้อไอดีมาแต่แบบเรียบร้อย เฮีย ซื้อไอดีมาแต่ว่าไม่มีปัญญาเติมบัตรเปลี่ยนชื่อนี้ก็ไม่เอานะครับอืม
ก็มันหมดงบแล้วครับอย่าอย่าอวดเก่งครับไม่ได้ตึงคอคอคอ
ยิงพี่ได้แค่สามวินเองก็จะได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วนะแค่นั้นแหละ
คอคอขอให้บอลได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
แบ่งปันนะครับแป๋มวัดดวงคนเป็นคนจิตใจดีงามรู้จักคำว่าแบ่งปัน
เชลู
เองว่าถ้าเองได้บัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยเองต้องเปลี่ยนชื่อว่าลูกน้องแป๋มวัดดวงใครเห็นดีเหมือนพี่ก็คอมเมนต์มานะครับผม
บัตรอ๋อไอวอลหน่อยไอวอลหน่อยไอวอลหน่อย ไอวอลหน่อยดี
เมาดิ
นี่มา
<laughs> เอ้าสไลด์ติดหัวเอ้า
อุ้ย
สามศูนย์เอ้าลูก้าหมดสิทธิ์นะอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์พี่ไม่รับเองเป็นลูกน้องแล้วอย่างเงี้ยพี่ไม่รับเองเป็นลูกกระจอกลูกน้องแล้วน้อง
เอา ผมผมผมขอแก้มือได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ได้เห็นว่าแบบทีแรกเดิมพันกันแค่สามวินนะครับคนดูยังไม่มีปัญญาชนะพี่ก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครเป็นโนหนึ่งภาคอีสานนะนะ ดันเข้ามาเลยครับวัยรุ่นพร้อมรับลูกปืนไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม ถามอะไรหน่อยดิทำไมขี้คุยต้องหกแสนยังวะ
ลองขี้คุยก็สกอร์ค้ำคอครับจะมาขี้คุยอะไรน้อง
หกแสน
เอา ล่วงอีกแล้วเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เพีย นะโมหมื่นห้า
เชด
เอ็ม พี หมื่นห้าครับน้อง
ไอไอ รหัสหกแสนจริงหรือเปล่าหกแสนทิปหรือเปล่าแน่จริงคลิปหน้ารีวิวดิรีวิวให้คนดูดูดิ
ก็รวยพอตัวครับก็แบบไอดีก็ประมาณแบบหกแสนสองอะไรเงี้ยนะอืม
เอาเอาไม่ไม่กล้ารีวิวให้คนดูดูนั่นน่ะหกแสนทิปแล้วนั่น
อ๋อแต่ว่าถ้าเอาได้ได้ได้ถ้าคนดูอยากดูรีวิวไอดีหกแสนพี่ก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสองหมื่นไลค์
ไอดีหกแสนทิปนะครับคนดูก็ดูเอานะ
เฮ้ยของเองอ่ะไอดีพันห้าไม่ต้องเห่อครับคนดูเขาบอกว่าคุ้มคุ้มคุ้มเลยเห่อใหญ่เลยนะมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรเยอะหรอกเออแค่มีไม่กี่ท่าหรอกครับพี่มีเยอะกว่าคุณหรอก
ทำไม พันห้าทำไม พันห้าก็โหดครับทำไมหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าเล่นบนหลังคาดิน้องเออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออพี่ตาดีพี่ตาดี
มาดิ เอ้า อืม ยู เอ็ม พี นะ skin rare skin แพง
โอ้ no skin ก็บอกหน่อยครับมา
อืม
skin แพงเลยไม่มี skin ใช้ก็บอก
เอ้าคนของคุณไม่เห็นไงครับของผมมันเห็นนะครับ
ก็เจอใหม่ได้ก็เจอใหม่ได้น้องก็เจอใหม่ได้ก็เจอแบบเจอ เอ็ม พี สี่สิบ ได้อะเออ ยู เอ็ม พี มาเลยครับเดี๋ยวเจอ เอ็ม พี สี่สิบ
มาดีมาดี เอ็มพี
เดี๋ยวเจอ M เอ็ม
สิบก็ไม่เคยแบบ
พี งูหางกระดิ่งครับแค่นั้นแหละมีหรือเปล่าเนี่ยยงท่า
โอ้ งูเขียวหางไหมหรือเปล่าครับงูเขียวหางไหมหรือเปล่า
งูเขียวสีอะไรงูเขียวสีอะไร
อย่าอย่าปัญญาอ่อนครับเอาดีๆหน่อยจริงจังหน่อยครับ
เฮ้ยขนาดพี่ไม่จริงจังนะยังสี่หนึ่งอ่ะคิดเอาละกัน
เจ โชว์ลูกซองเขียวละกันลูกซองแพงครับไอ้ลูกซองหมื่นห้า
ก็ถ้าถ้าใครชอบลูก้าก็ไปติดตามช่องเว็บยืนหนึ่งได้นะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับไปกด dislike ซะอืม
เต็ม
มาดิมาดิ มาดิใครจะพิ้วใครจะโหดกว่ากันนะ เข้าหลังอะครับ เอ็ม พี มันโกงกว่าเข้าหลัง เรียบร้อยโดดยิงหัวไปซะครับเดี๋ยวต้องโชว์ท่า เอ็ม พี หน่อย
เก่งแต่เข้าหลังโอ้ไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้ตึง
ไม่ไม่น้องปืน เอ็ม พี สี่สิบ อะมันมี skill ติดตัวพิเศษเว้ยก็คือว่าถ้ายิงข้างหลังมันจะแรงขึ้น
ตอเลยครับอันนี้ผมว่า
อันนี้คือเจมไม่บอกนะครับแต่พี่บอกแค่นั้นแหละ
เชดลูคนดูก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับเออเทคนิคโง่ๆนะคนดู
น้องน้องจะหนึ่งหนึ่งกับปืนอะไรพี่น้องก็แพ้พี่หมดอ่ะจะจะอวด skin ปืนอะไรอ่ะเอามาเอามาจะอวดปืนอะไรซองยาวไหมซองยาวไหมเกมนะซองยาวไหม
ไม่มีตังค์ซื้ออะซื้อให้หน่อยดิไม่มีตังค์ซื้ออะซื้อให้หน่อยดิ
ไม่มีตังค์ซื้ออะซื้อให้หน่อยดิ
โอ้มันหมดร้านค้าแล้วน้องเอ้ย
ลองไอดีหกแสนแต่ไม่มีตังค์อันนี้ก็ไม่เอา
น้องอ่ะอาจจะแบบกระเดะใช้ซองกระปอมยักษ์หมื่นห้าแต่พี่ใช้ซองอีโวหมื่นห้าก็พอละ
First blood.
โอ้โคตรโม้เลยว่าไม่มีตังค์ซื้ออะครับได้ได้แก้มือใหม่แก้มือใหม่ลูก้าแก้มือใหม่
สกอร์เกือบขึ้นนำเฮ้ยสกอร์เกือบขึ้นนำ
ทำไมของเอ็มมันไม่ขึ้น skin มาเว็บ
ของพี่แปมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะ
โหลมันสร้างผิดเหรอวะ
เกมเกมมันดีเกมมันดีคุณภาพดีไง
นี่เราเดิมพันกันแค่สาม win นะครับแต่พี่ก็ชนะไปแล้วห้า
เอา
win เพราะฉะนั้นบัตรเปลี่ยนชื่อเองอ่ะไม่ต้องเอาน้องฝันไปซะนะ
แล้วแต่ครับผมไม่เอาก็ได้ผมจะเอาฝีมือผมจะเอาหน้าตาผมจะเอาเกียรติยศศักดิ์ศรี
นี่ครับเออ
First blood.
ทำไมต้องซ้ำศพอะครับทำไมต้องซ้ำศพ
ตายแล้วเหรอ ลูก้าคนเดิมเขาก็เขาจะกลับมาแล้วครับโทษที
ซ้ำศพเราคิดว่าตัวเองเล่นเก่งขึ้นหรอครับคิดว่าฝีมือมาหรอครับอะไรงั้นอ่ะเออ
เอ้า ซ้ำศพเก่งขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนดูคิดเอานะ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้เจอ
เออ
ยู เอ็ม พี ฟรี skin ฟรีตบแค่นั้นแหละอืม
เอ้าไม่มีตังค์เติมหรือเปล่าไหนว่าไอ้ที่หกแสน
ก็ก็มีทุก skin นะครับไปดีหกแสนนะครับถ้าอยากดูคนดูก็ต้องกดไลค์นะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว คนดูต้องกดได้ถึงสึ่งสองหมื่นไลค์เดอร์ผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าจะหกแสนทิปหรือหกแสนจริงเออ
โอ้ถ้าน้องได้เปิดคลังไอดีพี่น้องจะอึ้งเลยแหละแบบโอ้พี่แปมแบบ มี skin เยอะขนาดนี้เลยหรอ
อุ๊
มาดิล่ะ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวรุ่นจะใจร้อนอู้จะตาย
มาดิล่ะอุ้ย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 รอดว่ะ
Blood.
เหลี่ยมลูก้าก็เจอเหลี่ยมแบบว่าดวงสวนตีนไปดิครับตึงไม่ตึงไม่รู้อ่ะตู้แต่ว่าหกสามนะน้องนะอืม
เดี๋ยวคนดูเกมนี้ผมจะโชว์ skin ปืนที่ผมว่าผมเล่นโหดได้สุดนี่
พี่ก็จะโชว์เหมือนกันนะครับคนดูพี่ขอโชว์ skin rare หน่อยละกันอีกหนึ่ง skin นี่เลยครับ เรียกน้ำย่อยละกันนะครับนี่คือ skin rare ถ้าใครอยากดูไอ้พวกปืน rare ของพี่ชุด rare ของพี่ก็กดไลค์สองหมื่นไลค์มาเจอได้
เจ็ดลูมาดิเจอมาเลยก็มาดิออกมาดิ วันนั้นน่ะ
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็ตรงกลางเลยครับก็มันดวลหลังเสาได้เลยครับ
มีหัวจะ
ไอดีพันห้านะครับผม จบคลิปนี้ไปหวังว่าคงจะไม่เห่อแล้วนะน้อง เฮ้ยตรงไหนวะโอ้บนหลังคาเอ้าระวังตกมาตายนะแค่นั้นแหละระวังตกมาตายนะ
เอา เอาตาบอดสีหรือเปล่านั่นเห็นหรือเปล่านั่นน่ะ เห็นหรือเปล่า มาดิเอามาดิ เออเออเออ
เอาล่วงแล้วเหรอ
เฮ้ย ไอดีหกแสนทำไม skin ปืนดีจังอ่ะโหดเกิน
แน่นอนครับถ้าน้องจะมาวัด skin พี่อะไอดีเรามันต่างกัน
ไอดีผมมันพันห้าครับ
ไอดีพันห้าจะมาสู้ไอดีหกแสนวัดเก่งไปหรือเปล่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าใครอยากเห็นพี่รีวิว ไอ ดี หกแสน ไอ ดี หลักของพี่เลยก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามช่องแป๋มวัดดวงด้วยนะครับผมแล้วก็ไปติดตามช่องเวฟยืนหนึ่งช่องของลูก้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี